ยักไหล่แล้วก็บอกว่า ชาแนล ขวดละ18,000 <laughs> จากนั้นอีกไม่นานก็มีหญิงสาวอีกคนหนึ่งเข้ามาในลิฟต์พร้อมกลิ่นหอมฟุ้งเช่นเดียวกัน <laughs> แล้วเธอก็หันมาพูดอย่างถือตัวเมื่อเห็นอาม่าจ้องไม่วางตา <laughs> เธอเอ่ยขึ้นมาด้วยท่าทางหยิ่งยโสโอหังว่ากุชชี่ขวดละ25,000 <laughs> เมื่อลิฟต์มาถึงชั้นที่อาม่าต้องการออก อาม่าก็หันไปมองหญิงสาวทั้งสองคน <laughs> แล้วก็แอนก้นเข้าไปในลิฟต์พร้อมตดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว <laughs> ยักคิ้วพูดอย่างมีใจ ว่าถั่วต้มถุงละ20 <laughs>